สวัสดีครับเราก็วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวตลาดกันนะครับ ตลาดคนเยอะมาก ว่าได้ยินไหม
เดี๋ยวก็ยอมรับกีฬาเก็ตกูกูเก็ตยกโลเก็ต พี่น้องนะ แล้วพี่น้องตาเดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องบอกน้อง พี่น้องให้การส่งเสริมพี่น้องให้การสนับสนุน
นี่มาตลาดตลาดตลาดอะไรเนี่ยที่เขาเรียก ตลาดหาดไข่เต่านะ คนเยอะมากครับตอนเย็นคือเขามาจับจ่ายใช้สอยกันครับซื้อของวงของหวานกับข้าวแบบนี้นะครับ ฮะ ฮะอันอันนี้เหรอ ฮะก็อร่อยนะ
กับตรงเลขกันได้ มาด้าหมอนะเบ ครับ
จะเป็น เป็นโซนขนมขนมขนม ขนมถาดอะไรเขาเรียกเนาะ
อืม
อันนี้อะไรเขาเรียกเนี่ย
ไม่รู้อะ ขนมกล้วย
ฮะ
ขนมกล้วย
กล้วยขนมกล้วยนะอันหนึ่ง
ขนมมุ้นนี่ใส่อะไรเหรอ ไม่มีไส้ปลาเหรอ
อันนี้ ขนมมด
ขนมมุ้น
มด
ใช่
อ่า ดูทางต่อ อันหนึ่ง เอา เอาได้ ขนมมด <laughs> อันนี้ขนมอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอ ขนมถาดเหรอ
อะไรอ่ะขนม ขี้มันนะเอ๊ะ
ขนมขี้มัน
ขี้มันไม่ใช่ขี้มันเนาะ
อืม
นี่ขนมขี้มัน
คุณกินใช่ไหม
กินกินอันหนึ่ง โอเค นี่ก็มีหลายๆอย่างนะขนม นี่ขนมก็จะเป็น หลายๆอย่าง ที่บางบางทีเราก็ไม่รู้จักว่าขนมอะไรนะ มีขนมชั้นด้วย นี่ก็ หนังวัวนะใช่ไหม วัววัวนะครับ ทำเป็นแกงอะไรแกงนางแกงกะทิ
แกงเผ็ด
ก็แม่ค้าบอกนะครับ
ก็ได้
ครับหลังจากเราไปตลาดอะไรนะ ตลาดอาหาดขี้เต่านะอ่าคุณครูก็จะทำ
เอาหมูอะไรด้วย
กับข้าวให้ กับผมได้รับประทานครับวันนี้ก็
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปาก
คุณครูก็ ได้ อ่าอะไรเรียกเขาเรียกหนัง
นะ
หนังก็คือทำมาจาก ทำมาจากอ่า หนังวัวนะครับหรือว่า
เสียงดังไปไม่ต้องตะโกน
วัวอะไรเรียกหนังวัวของวัวใช่ไหม
อืม
แล้วก็นี่จะเอามาทำแกงเหมือนแกงกะทินะครับนะรสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะครับนะนี่น้ำกะทิก็ครูก็
ของชอบเลยเธอเมื่อก่อนกินไม่เป็น
คือ ตั้งแก๊สไว้แล้วนะครับแต่ จุดเลยไหมเนี่ย
ฮะ
จุดเลยไหม
ยังยังยังเพราะว่าเราไม่ไอ้นั้น
ยังเหรอ ไม่เลย
เพราะว่ากะทิไม่ได้แยกหัวแยกหางเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง
ไม่ทำยังไงก่อน
ฮะ เดี๋ยวได้จะละลาย
ไอ้อันนี้อันนี้ต้องล้างไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ คือผมไม่เคยทำอ่าแกงหนางนะครับละแล้วก็ นะ
ปกติเธอกินเป็นไหมเมื่อก่อน
ไม่เคยกินนะครับตั้งแต่
กินไม่เป็น
ย้ายมาอยู่พัทลุงก็เริ่มจะจะเริ่มมากินแกงหนางหรือว่าแกงหนังวัวของวัวนะครับ
หยวกกินเป็นไหมหยวกเมื่อก่อนหยวกกินเป็นไหม
หยวกไม่กินครับหยวกเมื่อก่อนผมก็ไม่กินหยวกครับ
เธอบอกว่าหยวกให้เงี้ยให้อะไรให้หมู
ครับให้เป็ดกินนะครับนะ
ให้เป็ด แล้วเดี๋ยวนี้กินเป็นไหม
กินได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็กำลัง บี้เครื่องแกงกะทิเครื่องแกงเผ็ดไหม
ผสมเครื่องแกงกับกะกะปิ
กะปิเรียกว่าภาษาใต้เรียกว่า
ให้
เคยนะครับเคยภาษาถิ่นมาลายูจะเรียกว่า เบอร์ ลาเจ
แม่เสียงดัง
ฟังอีกครั้งนะครับ บือ ลาเจ ก็คือกะปิ นั่นเองหรือว่าภาษาใต้จะเรียกว่าเคยนะครับ นี่เริ่มติดแก๊สแล้ว เออ นี่ครับ ก็ละลายเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนำลายละลายกับหัวกะทิเหมือนกันนะครับนะแล้วก็จะผสมกันนะ นี่
ตอนนิดนึง
ให้มันให้มันพุ่งก่อนนะใช่ไหม
เดือด
<laughs> ให้มันพุ่งก่อนนะหรือว่าให้มันเดือดนะครับ
อืม
ก็วันนี้ก็เมนูเด็ดครับ สูตรคุณครูคือแกง แกงหนางนะครับนะ นี่ อ่านะครับนี่คือ หนังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะทำจากอ่า หนังวัวนะครับนะ หนังก็จะหนาๆแบบนี้นะครับนะ
ส่วนหัวใช่ไหม
ส่วนหัวของวัวนะครับจะทำเป็นหนังเขาจะเอามา ดองนะ ดองว่าหมัก
หมักหมัก
หมักนะหมักให้มันเค็มๆนะครับเปรี้ยวๆเค็มๆนะแล้วก็จะทำอาหารได้
แล้วบางอันก็ หางมันใช่ไหม
อ่าบางอ่าบางทีจะเป็นพวกหนังหางนะหัวแบบนี้นะครับนะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับนะ นี่ ตอนนี้ก็ เครื่องแกงก็ลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ นี่ จากเชฟ ไม่ชวนชิม
เครื่องแกงกะทิผสมกับ
เครื่องแกงกะทิผสมนะผสมกับ
กะปิเลย
กะปินะ
เพราะแกงใต้ต้องมีกะปินะ
ขาดกะปิไม่ได้เลยแกงใต้แกงภาคใต้นะขาดกะปิไม่ได้
ใช่
หรือว่าขาดเคยไม่ได้นะครับนะ นี่ ดูสีก่อนนะครับดูสีสีงานเจ้มจน อ่านะครับ นี่ก็เริ่มใส่นะครับ
เครื่องแกงมันเดือดแล้ว
เครื่องแกงภาษาใต้เครื่องแกงเดือดก็แปลว่าอะไร
กะทิมัน กะทิมันเดือด
เรียกภาษาใต้ดิ
ฮะ
ภาษาใต้
มันปรุง
เครื่องมันผุง นี่ครับดูครับดูนะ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 ผุง อย่าเข้าใกล้ดิมันจะผุงนะครับ
ไม่ใช่
นะ
อะไรของเธอ มันผุงแล้วมันผุงแล้วก็ใส่เครื่องแกง
อ่าใส่เนื้อนะ
อ่า
อ่า
ใส่เนื้อ
อ่าเนื้อหนังนะ
เนื้อหนัง
หนังก็คือหนังหนังก็คือหนังใช่ไหม
หนังก็คือหนัง
อ่า
หนัง
หนังนะ
เขาเรียกว่าหนัง
หนัง <laughs> อ่า อยู่กันแค่สองคนกับอีกสองตัวนะครับเนาะหุงข้าวแค่ ไม่มากนะครับ แค่ขันเดียวก็พอนะนะขันเดียวพอนะนะ เพราะขันครึ่งดี
ขันเดียวพอ
ขันเดียวพอนะ เออแค่ขันเดียวก็พอแล้วก็เป็น ขันเล็กๆนะครับนะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว หุงก็ อะไรอ่ะ คือบวชนะครับนะในเดือนบวชเนี่ยก็ถ้าอยู่กันสองคนนะครับ ก็จะหุงแค่ ขันเล็กๆแค่สองขัน ขันแรกคือหัวรุ่งนะครับขันที่สอง ก็นี่เลยครับ <laughs> ตอนที่จะเปิดบวชเนี่ยนะครับนะ หุงเยอะก็ อะไรกินไม่หมดนี่จะบูดเอานะ
อ่าพอแล้วพอแล้ว
อ่าก็
อ่า โอเค
เช็ดให้แห้งก่อน อ่านะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับข้าวเราเย็นนี้นะครับ อ่าวิธี การเปิดบวชนะครับนี่แกงหนังจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ นี่เป็นหนังควันควันฟุ้งๆนะ อ่านี่สุกแล้วนะเป็นหนังหนังงัวนะครับนะ อ่านี่ มันจะออกจากเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือปลาส้มนะครับ และลูกโดดนะ โอเคนะครับ ผักเล็กน้อย นะ อ่าโอเค หลังจากนั้นก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เรามาเรามารับประทานอาหารดีกว่านะครับนะ โอเคยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงด้วยนะครับ วันนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าสวัสดีครับ